สวัสดีครับ Knotty teded วาไรตี้กีฬาและทรรศนะฟุตบอลประจำวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน หกสิบสี่ เมื่อวาน สอง ตัวที่ให้ไปครับ ก็กินเต็มไป หนึ่ง แล้วก็เสียเต็มไป หนึ่ง ก็เจ้านะครับ ยกไป ไม่ได้ไม่เสียนะครับ เจ็บค่าน้ำไปนิดหน่อย วันนี้ก็คัดสรรมาเช่นเคยครับ คัดสรรมา สอง ตัวเหมือนเดิม เป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทั้ง สอง ตัวนะครับ วันนี้เป็นสัปดาห์วันอังคารของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก มาเริ่มต้นที่คู่แรกกันเลยครับ คู่แรกเป็นคู่ระหว่างปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ ปารีสแนะนำจ่าฝูงของลีกเอิงฝรั่งเศสอยู่ ส่วน แมนซิตี้เองเป็นจ่ารองจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แฮนดิแคปเปิดมาเป็นทีมเยือนบุกมาต่อนะครับ เสมอควบครึ่งหรือปอป่า ผมมองดูนัดนี้น่าสนใจครับ เพราะทีมใหญ่เจอทีมใหญ่นะครับ ก็มาดูสถิติเก่าๆที่เคยเจอกันมาก่อน เอ่อเคยเจอกันมานะครับ สี่ ครั้งนะครับ เป็นแมนซิตี้นะครับ ชนะได้ทั้ง สาม ครั้ง แล้วก็ปารีสเสมอได้ หนึ่ง ครั้ง ส่วนฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดทั้ง สอง ทีมนะครับ ค่อนข้างที่จะยอดเยี่ยมด้วยกันทั้งคู่ ปารีสชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้เองก็เช่นเดียวกัน คือชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง นัดนี้นะครับ ผมมองว่า เอ่อแมนซิตี้เองไปเยือน ปาปารีสในชั่วโมงนี้ครับสำหรับขุมกำลังของปารีสกับแมนซิตี้ไม่ได้มีความแตกต่างกันนะครับ ต้องดูว่าการวางแผนของโค้ชนะครับของเป๊ป กวาร์ดิโอลาและของพอชเนี่ยมันจะเป็นยังไง แต่ผมมองว่าปารีสในบ้านนะครับ เสียงเชียร์เต็มสนาม นัดนี้นะครับศักยภาพตัวผู้เล่นที่มีให้เลือกสรรเยอะครับปารีสครับต้องบอกจริงๆครับ เยอะจริงๆครับปารีสครับ ไม่ว่าจะเป็นเอ็มบัปเป้ เนย์ม่าร์ เมสซี่ โอ้โห ดักเลอร์ อะไรเพียบเลยครับ ตัวรุกเพียบมากเลยครับ ครับ เยอะแยะมากมายไปหมดครับ ก็คิดว่า นัดนี้นะครับ ไม่คิดว่าปารีสจะแพ้แมนซิตี้ในบ้านนะครับ ก็เลยให้เลือกเชียร์ไปที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงครับ ตัวแรกให้เลือกรองไปที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงครับ คู่ที่สองนะครับ เป็นคู่ระหว่างปอร์โต้นะครับ เปิดบ้านรับการไปเยือนของลิเวอร์พูลนะครับ คู่นี้นะครับ ทีมเยือนบุกมาต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดห้าทับหนึ่ง หรือครึ่งควบลูกนั่นเองนะครับ มาดูผลงานเก่าๆที่เจอกันมาก่อนนะครับ ห้า นัดหลังสุดนะครับที่เจอกันมานะครับลิเวอร์พูลนะครับ ชนะปอร์โต้ไปได้ สี่ ครั้ง และปอร์โต้เสมอลิเวอร์พูลไปได้ หนึ่ง ครั้ง ค่อนข้างที่จะขาดลอยนะครับ เอ่อฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับลิเวอร์พูลนะครับชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง ส่วนปอร์โต้เองชนะ สาม เสมอ สอง คือค่อนข้างที่จะดีด้วยกันทั้งคู่นะครับ ปอร์โต้ก็ยังไม่แพ้ลิเวอร์พูลก็ยังไม่แพ้ใคร นัดนี้นะครับปอร์โต้เล่นในบ้านครับ คงจะรอรับนะครับ รับแล้วรอโต้เพราะว่าบอลเกรดเป็นรองค่อนข้างที่จะเยอะลิเวอร์พูลคงเดินหน้าบุกเข้าใส่ เดินหน้าบุกเข้าใส่ปอร์โต้ เอ่อคู่นี้นะครับ ผมมองว่าแฮนดิแคปมัน มันลุ้นที่ลิเวอร์พูลเอ่อ มีหนึ่งลูกเฮครึ่งหนึ่งครับ ผมมองว่า มันดูยังไงยังไงอยู่นะครับ ผมมองว่านัดนี้นะครับ อาจจะมีอะไรแปลกๆที่คู่นี้ ผมเลือกสวนไปที่ปอร์โต้ครับ เลือกเชียร์ปอร์โต้อาจจะมีลุ้นผลเสมอหรือว่าแพ้แค่หนึ่งมุมออกมาครับ ผมคิดว่าคู่นี้เลือกเชียร์ไปที่ปอร์โต้ครับสองตัวที่ผมคัดมาให้นะครับ ตัวแรกครับเป็นปารีสนะครับ ตัวที่สองเป็นปอร์โต้ครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับสำหรับผมวันนี้ Knotty teded สวัสดีครับ